ชมบรรยากาศฝนตกครับ ดูหลังฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกครับ ไปดูกันเลยนะครับ ดูกันเลย ดูงัวครับ งัวอยู่ในคอกครับ อยู่ในคอกนะครับผม ตะวันยังไม่โผล่เลยครับวันนี้ ไปดูกันแต่ละคอกครับ เมื่อคืนฝนตกครับ ช่วงเช้าๆหนูว่า อีกฝูงอยู่ข้างนอกครับผม เรื่อยๆนะครับ ดูเรื่อยๆ บรรยากาศหลังฝนตก ยังนอนมันนอนครับ ดูกันครับผมตัวนี้โดนหวยนะครับ ภาษาบ้านเราว่า ดวงดีตัวเดียว กันนะครับผม ยูทูบเบอร์ครับไม่ใช่ เฟซไลน์มา เมสเซนเจอร์สแกมนะครับ ดูนะครับผม ชุ่มชื่นดีนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นฤดูแล้งแต่ฝนกลับตกนะครับ ดีอีกแบบ ฝนกลับมาตกแล้วนะ บรรยากาศฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำเย็นดี วันหยุด นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง สบายดีทุกคนนะครับ อันนี้มันนอนอิ่มอิ่มมันนอนนะครับ ว่าอิ่มครับ ส่วนมากมัน นอนมันอิ่มนะครับ สบายดีทุกคนนะครับ สบายดีไหม ฝนตกไหม ฝนตกไหมน้อ ดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะครับ โคราชหนองไม้ใต้ครับ อยู่โคราชนะครับ ดูภายนอกครับนำครับ ดูข้างนอก ชุ่มฉ่ำครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ ถังเก็บน้ำให้งัวกินครับ ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ประมาณนี้แหละครับ ขอเสียงนะครับ